สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยเลยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ กาแฟเขาช่อง ซองขาวน้ำตาล กาแฟตาสว่าง กาแฟ Wake up มีขายเฉพาะในเซเว่นนะครับ ซื้อมาเป็นชุดชุดละสิบสี่บาทนะครับ มีแก้ว มีหลอด มีกาแฟ แล้วก็น้ำร้อนนะครับ กาแฟเขาช่องสูตร ออริจินอล สูตรดั้งเดิมนะครับ กาแฟสำหรับนักเดินทางนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนประกอบภายในซองนะครับ กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม สารทำให้คงตัว และก็มีกาเฟอีนด้วยนะครับ ผลิตโดยบริษัทเขาช่องกรุ๊ปจำกัดนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็น ร้อนก็อร่อย เย็นก็อร่อยนะครับ คราวนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงกาแฟเขาช่องหนึ่งซองนะครับ สามสิบกรัมน้ำร้อนไปจัดๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร กาแฟหอมมากเลยนะครับ หอมสุดๆเลยนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ หาซื้อในเซเว่นนะครับ ตรงจุดบริการน้ำร้อนนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็น ผงกาแฟเขาช่องหนึ่งซอง สามสิบกรัมนะครับน้ำร้อนแบบจัดๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โอ้ หอมน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ กาแฟเขาช่อง ออริจินอลรสดั้งเดิมนะครับ หอมเข้มเต็มรสกาแฟเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟเขาช่อง กาแฟตาสว่าง กาแฟ Wake up กาแฟเขาช่องสูตร ออริจินอลนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ